ผักบางชนิดไม่สามารถหาซื้อได้ในท้องตลาด ผักเป็นอาหารหนึ่งในห้าหมู่ จะสังเกตเห็นว่าอาหารในทุกๆภูมิภาคของโลกจะมีผักเป็นส่วนประกอบอยู่เสมอ ต้นคูนหรือบางทีเรียกว่าตูน หรือแม้แต่บางแห่งเรียกว่าทูน มีลักษณะลำต้นคล้ายบอน แต่จะสังเกตเห็นความแตกต่างได้เด่นชัดตรงที่ต้นคูนใบจะไม่มีผงแป้งสีขาวอยู่ด้านบนเหมือนกับบอน แต่ใบจะมีลักษณะสีขาวนวลกว่าใบบอน วันนี้จะมาแนะนำวิธีปรุงอาหารชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นในแถบรัฐกุจรัตของอินเดีย โดยใช้ใบคูนเป็นส่วนประกอบหลัก อาจเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมในบ้านเราทำให้ใบคูนมีขนาดใหญ่กว่าที่เห็นในประเทศอื่นๆ เราจะเริ่มจากตัดใบคูนโดยตัดเอาเฉพาะใบ เนื่องจากเราจะใช้เฉพาะใบมาปรุงอาหารในคราวนี้ นับว่าเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่ใช้เชือกกล้วยสำหรับมัดใบคูนก่อนนำไปนึ่ง เนื่องจากเชือกกล้วยไม่มีอันตราย แต่ทุกวันนี้คงหาซื้อเชือกกล้วยได้ไม่ง่าย จึงต้องทำขึ้นมาเอง เนื่องจากเราจะใช้ใบคูนห่อ ดังนั้นจึงต้องตัดส่วนที่เป็นก้านแข็ง หรือถ้ายังมีความแข็งเหลืออยู่บ้างก็จะต้องทุบส่วนที่เหลือให้ก้านของใบทั้งใบนิ่มเพื่อจะใช้ห่อได้อย่างสะดวก ต่อไปจะเป็นการเตรียมเครื่องที่จะทาบนใบคูน ซึ่งหลักๆก็จะเป็นแป้งถั่วลูกไก่ ครั้งนี้เราใช้แป้งสี่ถ้วยตวง จากนั้นก็จะใส่น้ำมะขามเปียก เครื่องแกงสดซึ่งจะประกอบด้วยพริกกระเทียมขิงใส่เกลือลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็จะคนให้เข้ากัน ผสมน้ำเพื่อจะให้แป้งเหลวพอที่จะทาได้ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันกับแป้งแล้ว อาจต้องควบคุมไม่ให้แป้งเหลวเกินไปโดยเติมแป้งเพิ่มเข้าไป จากนั้นนำแป้งที่คนไว้เรียบร้อยแล้วทาลงบนด้านหลังของใบคูนโดยพยายามทาให้บางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อทาครบด้านหนึ่งแล้วใช้ใบคูนอีกใบหนึ่งซ้อนลงไปในลักษณะเดียวกันจากนั้นก็จะทาแป้งให้เต็มพื้นที่หลังใบเมื่อทาครบเรียบร้อยแล้วก็จะพับด้านโคนใบเข้ามาในลักษณะตามรูปจากนั้นก็พับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาให้เกยกันเล็กน้อยทาแป้งด้านหลังใบที่พับขึ้นมาครบทุกด้านจากนั้นจึงเริ่มม้วนต้องพยายามม้วนให้แน่นเพื่อป้องกันการหลวมหลุดขณะที่นำไปนึ่งเมื่อม้วนเสร็จแล้วจะผูกเป็นปล้องๆด้วยเชือกกล้วยขนาดเล็กที่เตรียมไว้ จากนั้นจะนำไปนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งใบคูนและแป้งสุกเรียบร้อย หลังจากนึ่งเรียบร้อยแล้วจะปล่อยให้เย็นสักพักหนึ่ง แล้วจากนั้นก็นำมาหั่นเป็นปล้องๆจะต้องพยายามหั่นให้ไม่หนามากนักเพราะจากนี้จะต้องนำไปทอดต่อในน้ำมันขณะทอดนี้ก็จะใช้น้ำมันเพียงเพื่อให้แต่ละด้านได้รับความร้อนและความร้อนกระจายขึ้นมาจากนั้นจะกลับให้อีกด้านหนึ่งได้รับความร้อนบ้าง ซึ่งก็จะทำให้ ทุกชิ้น สุกทั่วถึงกันโดยการทอด อันที่จริงพอปรุงถึงจุดนี้แล้วก็สามารถนำไปเสิร์ฟเป็นอาหารว่างได้เลยแต่ในคลิปนี้เราจะไปต่อกันอีกนิดหนึ่งโดยการนำใบคูนซึ่งทอดเสร็จแล้วไปทำเป็นแกงเพื่อจะกลายเป็นแกงใบคูนหรืออาหารอีกชนิดหนึ่งซึ่งสามารถนำไปรับประทานกับข้าวได้ เครื่องแกงก็จะประกอบด้วยพริกกระเทียมขิงตำละเอียดหอมซอยมะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะเป็นส่วนที่จะทำให้น้ำแกงมีความข้นจากนั้นจะใส่ไก่หั่นชิ้นเล็กๆเพื่อจะเพิ่มโปรตีนให้กับอาหารมื้อนี้เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตจะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงจุดนี้ไม่มีส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์อยู่เลยซึ่งหมายความว่าถ้าตัดเนื้อสัตว์ออกก็จะเป็นอาหารที่ชาวมังสวิรัติสามารถรับทานได้ ส่วนของแกงจะเริ่มจากใช้กระทะใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็โรยผงยี่หร่าป่น ลูกผักชีป่น ขมิ้น ลูกซัดลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็คั่วในน้ำมันเพื่อให้น้ำมันมีกลิ่นหอมออกมา เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วใส่เครื่องแกงสดซึ่งประกอบด้วยพริกขิงกระเทียมลงไปเจียวต่อ จากนั้นจะใส่หอมซอยลงไปเพื่อเจียวให้หอมซอยสุก ในระหว่างนี้ต้องระวังไม่ให้กระทะแห้งเกินไป โดยอาจเติมน้ำลงไปเป็นระยะระยะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศซึ่งได้เตรียมไว้ลงไปเคล้ากับส่วนผสมอื่นๆให้เข้ากัน เมื่อแน่ใจว่าน้ำแกงมีความร้อนพอเพียงแล้วจึงใส่ไก่ชิ้นเล็กๆลงไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆของแกง ดูให้แน่ใจว่าน้ำแกงท่วมไก่ทั้งหมด จากนั้นตั้งไฟไว้อีกพักหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าไก่สุกเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ให้เย็นพักหนึ่ง จากนั้นจึงตักราดลงบนชิ้นของใบคูน ซึ่งซอยไว้เป็นแว่นๆ โรยด้วยหอมเจียวและผักชีก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการทำแกงใบคูนใส่ไก่เรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟได้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่อดทนดูมาจนถึงตรงนี้ครับ